มาเริ่มถ่ายละครกับทางช่องสามแล้วนี่กับงานพิธีกรที่นี่หมอชิตเราจะจัดคิวอะไรยังไง
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย รายการที่นี่หมอชิตเองก็คือมันไม่ได้คิวตายตัวเป๊ะ ก็คือในเรื่องของถ้าเกิดวันไหนที่เราว่างไม่ได้ติดงานคือเราก็ไปค่ะ นี่ก็เพิ่งกลับจาก ไหนตรังดำเลยเนี่ย
แสดงว่ายังทำอยู่ปกติ
<laughs> ดำอยู่ ยังทำอยู่ค่ะ
หลายคนมองเหมือนนุ่นกำลังจะเฟดไปเฟดออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว อย่างตอนแบบตอนถ่ายเส้นตายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคิวไม่ตรงกันไม่ว่างก็คือก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไปทีก็สนุก เจอพี่ดูเจอทีมก็แบบเฮฮาเหมือนได้ไปพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
เขามีแซวๆไหมว่าเอ้ยจะมาเล่นละครช่องสามแล้วจะทิ้งงานเป็นพิธีกรช่องเจ็ดหรือเปล่า
อ๋อไม่เพราะว่าพี่ดูเองก็ทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
พี่นุ่นแล้วอย่างนี้มีสัญญาใจกับช่อง7หรือว่าตอนนี้เซ็นกับช่อง3
ไม่ได้เซ็นกับที่ไหนเลยค่ะ หลังจากที่หมดสัญญากับช่อง7ก็ถือว่าเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
สามารถร่วมงานได้กับเดอะ
ได้ค่ะ ถ้าใครจ้างก็ร่วมได้หมดเลยค่ะ
แสดงว่าก็คือยังคงทำงานพิธีกรต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าอนาคตช่องเจ็ดติดต่อมามีเล่นอีกเราก็จะพิจารณา
คือก็ทุกอย่างก็ต้องแล้วแต่ในเรื่องของเวลาในเรื่องของจังหวะด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทำงานซ้อนๆกันหลายเรื่องก็คงไม่ไหว
อ่า
เพราะว่าก็เริ่มเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้ว ก็ต้องแบบมีครอบครัวด้วยค่ะ อย่างเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเริ่มเบรกพยายามไม่รับงานด้วยอะค่ะ
อย่างนี้พี่นุ่นใช้เวลาถ่ายละครกี่วันนะคะต่อหนึ่งอาทิตย์
สำหรับเดือนนี้จะ2วันค่ะเดือนปีนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าของปีหน้าก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธ แต่ถ้าเกิดว่าอีกเรื่องหนึ่งเปิดก็อาจจะต้องแชร์คิวกันเล็กน้อยในช่วงปลายๆอะค่ะ
อย่างแรกๆเนี่ยค่ะพี่ป๋อเขาก็ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนเข้าใจว่าไม่เซ็นแต่หลังๆเขาก็เซ็นแล้วก็จะมีเปลี่ยนใจไปเซ็นสัญญา
คงไม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆคืออย่างที่บอกว่านุ่นเองก็มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็จริงๆในเรื่องของครอบครัวคงต้องมาอันดับหนึ่ง งานก็คงต้องรอง ก็ถ้ามีโอกาสและด้วยจังหวะอย่างที่บอกไปอะค่ะ เหมาะก็คงจะได้เล่นค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่รักแล้วก็สามารถที่จะแบบมีโอกาสจะรับเล่นที่ไหนก็ได้ มันก็เป็นอิสระในการทำงานอีกอย่างหนึ่งที่แบบก็แปลกไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีโอกาสได้เห็น
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาค่ะแล้วก็ไม่ได้เก่งด้วยถึงขนาดเป็นผู้จัด เพราะว่าเป็นผู้จัดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องดูแลคนแบบโอ้ยในกองทีก็เกือบ100 คนน่ะนักแสดงอีกต่างๆ เห็นเพื่อนเป็นแล้วหัวจะงอกเอา อันนั้นก็เป็นเล็กๆแต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาค่ะ ค่ะ ยังค่ะมีเวลาว่างไหมคะ <laughs> ยังค่ะยังค่ะ
แสดงว่าเรายังพอใจที่จะทำงานละครแบบนี้ไปก่อน
ก็ยังพอใจกับตอนนี้เพราะว่าเรารับตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างหนักเราก็เต็มที่กับตรงนี้ให้ดีก่อนดีกว่า
จะไม่มีปัญหาเรื่องคิวอะไรใช่ไหมเรื่องพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ thank you ขอบคุณค่ะ